สวัสดีครับ พบกับเรา SOUNDWAVE THAILAND จะมารีวิว Power Class D หนึ่ง Channel รุ่น SW สองพัน Elite Power รุ่นนี้อยู่ในซีรีส์ Signature Series นะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็นด้านสายไฟแล้วก็สายลำโพง ฝั่งด้านนี้จะเป็นด้านของสายสัญญาณแล้วก็ด้านปรับจูนเสียง Power รุ่นนี้สามารถขับดอกสเปค สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้วแม่เหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ สอง ก้อน ยี่สิบ มิลไว้สามนิ้วได้อย่างสบายๆเลย มาในบอดี้อลูมิเนียมสีดำ เซาะร่องระบายความร้อนด้านข้างทั้งสองฝั่ง ขนาดของ Power รุ่นนี้ ด้านนี้จะเป็นแผงวงจรของ Power รุ่นนี้ รุ่น SW สองพัน Elite Signature Series ขดลวดเทอร์ลอย คาปาซิเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย ไมโครฟารัด แปดสิบ โวลต์ สี่ ลูก คัดสรรเกรดอะไหล่คุณภาพสูง มาให้เต็มเปี่ยม ครับ ทางร้านของเราก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Power รุ่นนี้สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางเพจ SOUNDWAVE THAILAND เดี๋ยวเราจะฝากลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ